สวัสดีครับร้านรังสิตทำสีล้อครับคลิปนี้ก็สั้นหน่อยนะครับพอดีขอโทษทีความจำในเครื่องมันจะเต็มนะครับ เป็นล้อแม็ก Yamaha MT15 นะครับทำสีทองมาแชทกับทางร้านนะครับทำสีทองมาแชทกับทางร้าน คลิปนี้ก็ผมขอรวดลัดหน่อยเลยนะครับรวดลัดหน่อยเลยนะครับ รวดเร็วหน่อยขอรวดเร็วหน่อยนะครับอันนี้สีทองมาแชทนะครับสีทองมาแชท ทางร้านเราทำสีไม่ได้ถอดยางนอกนะครับ ไม่ได้ถอดยางนอกแล้วก็ไม่ได้ปล่อยลมยางในการทำสีนะครับ แล้วก็ไม่ได้ปล่อยลมยางในการทำสี จุบลมไม่มีสีนะครับจุบลมไม่มีสีติดแต่อย่างใดนะครับใช้วิธีปิดกันสีนะครับ ล้อหลังอันนี้ล้อหลังครับบริเวณนี้เราก็ปิดกันสีให้แบบนี้นะครับ หน้าแป้นยึดจานดิสต่างๆเดี๋ยวพลิกให้ดูล้อหน้านะครับ หน้าแป้นยึดจานดิสต่างๆนะครับผมปิดกันสีไว้ให้ตามแบบฉบับของโรงงานนะครับคลิปนี้ก็จะขอ รวดเร็วหน่อยนะครับพอดีความจำเครื่องจะเต็มนะครับ เดี๋ยวเรามาดูล้อหลังนะครับอีกด้านหนึ่งจะเป็นยังไง หน้าแปลนจานดิสก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ปิดกันสีไว้นะครับ ท่านใดสนใจทำสีก็ติดต่อสอบถามได้นะครับอันนี้สีทองมาแชทนะครับ รวดเร็วหน่อยนะครับโทษทีนะครับคลิปนี้ความจำเครื่องจะเต็มนะครับ ยังไงก็ฝากผลงานด้วยนะครับร้านรังสิตทำสีล้อครับสวัสดีครับ